สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กับพ่อกับเบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน เขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับนี่เพิ่นกำลัง นี่ครับ ป้องกันโรคครับ ตลาดนัด ทุกคันครับพี่น้อง บ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตลาดนี้เปิดทุกวัน พุธ กับวันเสาร์ครับวันนี้งัวควายมาหลายครับพี่น้อง มาหลายคือเก่า เอาถ่ายเบิ้งข้างในว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ สอบสำรวจราคาเบิ้งมีงัวน้อยงัวขุนงัวเลี้ยงโอ้ผู้สาว ผู้บ่าวเนาะตอนนั้นเนาะคืองามดีแท้แล้วนะ โอ้ผู้บ่าว ตัวเนี่ย โอ้งามงาม เอาเบิ่งบรรยากาศไปนะพี่น้อง วันนี้ ถ่ายบรรยากาศอย่างเดียวครับวันนี้เตรียมบรรยากาศ จากการถาม เบิ่งไปเรื่อยๆ มีกิจกรรมอย่างแน่ พอกับห้อยขาควายงามควายงามวัดห้อยขาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว้าสุดหล่อแท้นี่ไหม
รอครับรอ
ลูกตัวไหนเนี่ยห้อยขา
มันลูกกับเก้าหรือกับ10กูเหรอครับ
<laughs> เว้ยมันจิ้มไว้กินยาเลย9กับ10เนี่ย
ครับ
ตั้งปีตั้งเดือนแล้วเนี่ย
ปี2 เดือนนี่ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
เปิดราคา19ครับ
19,000
ครับ
เอาบอกเบอร์มาแต่ห้อยขามา
087 256 7069ครับ
087 256 7069
ครับผม
ครับห้อยขาหนองบัวแดงว้าเบิ้ง
ซื้อน้ำเราด้วยเราซื้อเราคือถือแค่
พ่อพันธุ์ตัวเนี่ย เอาเบิ้งท้ายไปครับ บรรยากาศหมอแค้นแหล่ห้อยต้อน
ถ้าลูกเอาเอง
เป็นยังไงมื้อนี้คือมานั่งเสือตีมือยังสีแท้
นั่นแหละมันพังเลย
อัน
ขายบ่แล้วเตี้ย
โทรศัพท์อ่ะ
ขายของไปแล้วครับ
โอ้หมันแล้วสินะ
โอ้ได้เกือบกับว่ามีเงินซื้อแล้วนี่เกือบคนละจริงวะเนี่ย
เนี่ย
เกิดไหนคอย
ได้กำไรงัวไปซื้อกันเลย
ครับเกือบคนละ
ได้กำไร 20,000ดอก
โอ้ ขางละหมื่นดิ โอ้มันยี่ห้อเดียวกันพร้อมตัวเนี่ย ไม่แล้วแม่เจ้าไปวัดมาวันเนี่ย
อันบ่อัน
<laughs>
เกือบข้างนึงหมาน้อยกัดขาด
มาอะไรกัน
ครับ
เอาเป็นบรรยากาศได้พี่น้องวันนี้ปลาพอเพียงว่าไทยราคาดอกเบื่อบรรยากาศหลายบรรยากาศแล้ว
น้องฟ้อนย่างย่างอยู่
เอาบรรยากาศมันม้วนไปให้เบิ้งดีกว่า
รถไทยอ่ะไม่เท่า
พี่น้องเราก็ฟ้อนดีอยู่แล้ว
15,500
โอ้ขายหมดแล้วให้ตัวสวัสดีครับ
ครับผมครับ
โอ้กินน้ำอันน้ำตาลเศร้าแท้นะครับ
น้ำตาลครับ
โอ้น้ำตาลหวานเบาหวานลงเนี่ย
ครับเบาหวาน
<laughs> วันนี้
น้ำตาลมีฟอง
วันนี้ถ่ายบรรยากาศถ่ายไปแล้วยังนะ
ขายหมดแล้วครับผม
เอามันครับ
มาเก่าตัวหมดเก่าตัวครับ
โอ้ดวงดีเลยนะโอเคเอาขอบคุณครับผม ครับพี่น้องวันนี้เบิ้งบรรยากาศอย่างเดียวนะครับ เอาไปพอเพียงถ่ายบรรยากาศให้อย่างเดียวครับ บรรยากาศงามๆให้เบิ้ง ผู้สาวตัวนะ ของไหนเนาะเนี่ยของพ่อเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ยว่า ตัวเมียทั้งคู่ตัวเนี่ยงามๆเท่าไหร่ครับตัวเท่าไหร่เนี่ย
12
2,500
ตัวละ10
ตัวละ12 12,000ซื้อโอ้ แม่สาวเนาะงามๆเนาะพ่อเนาะ พ่อมีเบอร์ฝากบ่ เบอร์โทรศัพท์ฝากบ่หามีคนมักน้ำ จำได้บ่เหรอหาบ่รู้ครับ 12,000ครับเอาเนี่ยเพิ่นถ่ายไว้ครับเจ้าของเพิ่นไปหาเบอร์โทรศัพท์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอางัวเลี้ยงแล้วเนี่ย แม่สาวอายุประมาณไม่มาชนปีนี้แหละครับประมาณปีนึงนี่แหละเนาะพอเนาะ
ครับ
ปีนึงนี่แหละสูงประมาณ100เท่าไหร่นี่125 130ได้แล้วครับ พ่อสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณพ่อยังครับผมคุณพ่อยังครับ
คุณพ่อเสถียรจริงไหมนะครับ
ฮะ
คุณพ่อเสถียรครับ
พ่อเสถียรเนาะโอ้พ่อป่าเสถียรมาสองตัวตัวละ12,000ละวานเนี่ยเอาพ่อบอกเบอร์ให้ผมเนี่ยครับ
09
09
847
847
959
959
58
58
ครับน้องบัวแดงครับ
น้องบัวแดงห้อยเสถียรน้องบัวแดงโอ้นี่ได้ยินได้ชื่อ เห็นตัวแล้วโอ้ครับผมช่องพอเพียงเรื่องตัวอะไรนะครับเด้อพ่อ ฝากติดตามหน่อยเด้อครับผมเบิ้งของป่ายาคนเกษตรนะเห็นว่าห้อยเสถียรห้อยเสถียรพะนะ <laughs> เอาขอบคุณครับผม ตัวละ12,000ครับของพ่อห้อยเสถียรครับเนี่ยเอาห้องไว้จากหนองบัวแดง 12,000ครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศครับเพิ่นซื้อได้แล้วเพิ่นกลับมารวมไว้อย่างที่แหละครับเนี่ย บรรยากาศความงามไปเลยครับพี่น้อง ว่าผูตัวเนี่ยครับไม่ใช่ว่าผูล้วนๆเลยครับเนี่ย ประมาณปี ต้นๆเนี่ยครับ ครับซื้อได้ใส่รถทั้งที่แล้วครับเดี๋ยวเดินทางแล้วครับเนี่ยต่างจังหวัด สายเพชรบูรณ์ลพบุรีครับพี่น้อง ซื้อได้แล้วก็กำลังออกเดินทาง จุดเปลี่ยนท้ายครับอยู่ตรงนี้ครับผม อ๋อเบิ่งบรรยากาศในตลาดครับเบิ่งความวุ่นวาย <laughs> เบิ่งความ นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดครับ เอาเบิ่งบรรยากาศอย่างเดียวครับ เมื่อเนี่ย ที่เห็นว่ามีการค้าการขายก็มีทั้งในห้อยซื้อทั้งห้อยหาในค่อย เดินซื้อเดินหากันครับก็เบิ่งบรรยากาศไปครับ ทั้งเปลี่ยนทั้งไทย ซื้อได้ขายได้แล้วก็เปลี่ยนกระทายกันครับบางทีละ เป็นวิธีชาวบ้านนะครับเป็นวิธีบ้านๆวิธีค้าขายตลาดนัดงัวครับพี่น้องก็เป็นทั้งที่แหละครับ ซื้อมาขายไป เขาซื้อกันแล้วครับเนี่ย5,000ว่างั้นครับเนี่ยฟาดพอซื้อเลยเนี่ยงอตัวนี้ครับ มันสวยเลยเนี่ยพอซื้อเลยเนี่ย5,000อ่ะ เอาเทียบมาครับซื้อขายกันแล้วครับตัวละ5,000ครับพี่น้อง แม่สาว ตัวนี้เติบอยู่ครับ น้องห้อยซื้อกันครับ ไปดูสายตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ยใหญ่บึกเลย ตัวผู้นี่ครับเนี่ย โอ้ยดูงวงางมาพ่อเชียนเนี่ยสองตัวแล้วเพิ่งลงใหม่ๆเลยเนี่ย พ่อเชียนแดงๆสวยๆเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยพ่อเชียน
9,500
ฮะ
9,500 9,500
บนครับเปิดไหม
นั่นแหละ นะครับ
9,500โอ้พอถึงหมื่นเดียว โอ้9,500ครับพอถึงหมื่น
โอ้มันหิวอ่ะ
สองตัวแม่สาวตัวนี้เนาะ
สาวตอนนั้นลูกหนึ่ง นะ ไปแล้ว นี่แหละ เหลือแต่รถ ต้องขายเก่งเนี่ยเขาเหลือแต่รถ
อืม
ได้ตัวไม่สอง 500โอ้ยหิวหลาย
หิวยาสิครับ
จากนัดตอนนั้นน้องไม่ได้กิน
แต่ตัวนอ ถ้าเบอร์เนี่ยศูนย์ยังก็เหรอ
ต่อได้บ่หลาย
ศูนย์ยังก็เหรอเบอร์พ่อเชียนนะ
088 483
0884836088
ครับ
ครับพ่อเชียนครับเอานี่9,500ราคาห้องไว้ เพิ่งว่ากินยาด้วยบ่ล่ะมีอะไรตัวพี่เท่าไหร่นะตัวกินยาอยู่นะ
ตัวนี้ก็8,500
ฮะ
8,500
บ่มีหมื่น โอ้ตัวนี้เขามันหาได้สีแดง
ตัวนั้นเก้า8,500ได้สีเหลือง
เออ
ลูกนึงลูกว่าได้
ห่างกัน1,000ไม่ มันก็พอซื้อได้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็พอต่ออยู่ได้เนี่ย8,000 กว่าบาท พอเชียงขอบคุณครับผม ต้องงัวพอผมสวัสดีครับผม
ครับผม
เอามาจากตัวเนี่ยวะเนี่ย
หาสองตัวเลยละ
โอ้ผู้สาวน้อยผู้สาวใหญ่ผู้สาวน้อยอะไรเนี่ยผู้สาวน้อยเนี่ย
น้อย6,000
6,000ตัวใหญ่หุ่นเดีย
ใหญ่10,000
ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่10,000เนาะ เอาพ่อบอกเบอร์ผมเนี่ย
085
085
492
492
7842
7842ของพ่อพวง6,000ได้ตัวนี้ครับเนี่ย
กำลังอ้วนเลยนี่อ้วนไว้ลงมาหน่อย
กำลังอ้วนเดี๋ยวไว้งอตัวนี้ใส่เมาความยังดี ครับมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปตลาดน้ำวันข่าวไว้สำหรับพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พอเลี้ยงพอเพียงนำครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับผม